พี่สาวคนนี้ก็คือสนิทสนิทกันอีหลีสนิทกันอีหลีค่ะลุงบ๊อบนี่มีหยังกับมีแต่พี่สาวพี่สาวเนาะอุ้ยว่าซั่นว่าอันหาผู้หญิงให้ฉันจักคนแน่ฉันจะเอาเพื่อ short time ว่าซั่นป้าปุ๋ยก็ฮะคำแรกที่ถามป้าปุ๋ยเฮามีอีหยังกันบ่ว่าซั่นเฮ็ดให้ป้าปุ๋ยบ่มั่นใจกับผู้ชายคนนี้เนาะแต่ว่ามันก็ยังมีมีมื้อที่เขามาเฮ็ดกับเฮาได้ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC พ่อแม่อ้ายน้องทั่วโลกเนาะค่ะเนาะเพราะว่าทั้งฝั่งอเมริกาฝั่งยุโรปฝั่งเอเชียเนาะค่ะเนาะไทยลาว ญี่ปุ่นเกาหลีเนาะค่ะก็สวัสดีทุกท่านเด้อค่ะเด้อทั้ง FC ใหม่ FC เก่า FC ในอนาคตเนาะค่ะเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อันกดคอมเมนต์กดติดตาม กดกระดิ่งเด้อค่ะเด้อก็อย่าลืมกดนิ้วโป้งขึ้นให้ป้าปุ๋ยนำเด้อค่ะเด้อป้าปูอันนิ้วโป้งลงป้าปุ๋ยบ่เอาเด้อค่ะเด้อ ฝากบ้านน้อยๆของป้าปุ๋ยบ้าน Life in ยู เค ของป้าปุ๋ยในเด้อค่ะเด้อป้าปุ๋ย Life in ยู เค เนาะค่ะเนาะถ้าบ่มีเพื่อนๆคอยพยุงคอยจูงป้าปุ๋ยเนาะค่ะเนาะป้าปุ๋ยก็คงจะเดินเข้าป่าไปแล้วค่ะ ก็ขอบคุณเนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณ ขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อค่ะเด้อค่ะขอบคุณ FC ขอบคุณแฟนคลับเนาะค่ะเนาะก็พยายามจูงป้าปุ๋ยเนี่ยเด้อค่ะเด้อ จูงป้าปุ๋ย ให้ป้าปุ๋ยไปถึงฝันเนี่ยเด้อค่ะเด้อให้ป้าปุ๋ยไปถึงฟังเนี่ยเด้อค่ะ เพื่อนๆเนาะกะป้าป้าปุ๋ยก็สิค่อยย่างไปล่ะค่ะ ถ้ามีเพื่อนๆมาจูงป้าปุ๋ยป้าปุ๋ยก็สิย่างเร็วแน่เนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆก็พยายามมาจูงป้าปุ๋ยให้ป้าปุ๋ยย่างเร็วๆแน่เด้อค่ะเด้อ นั่นล่ะมื้อนี้ป้าปุ๋ยสิมาเว้าเรื่องหยังสู่ฟังเนาะป้าปุ๋ยก็สิมาเว้าเรื่องการใช้ชีวิตอยู่ในประเทศอังกฤษการอ่าเว้าเรื่องถึงครอบครัวคนรอบข้างเนาะค่ะเนาะป้าปุ๋ยก็มาอยู่กับลุงบ๊อบกับสิบเจ็ดปีก็เว้าทุกคลิปละค่ะสิบเจ็ดปีเนาะลุงบ๊อบก็มีพี่สาวอยู่คนหนึ่งนั่นล่ะพี่สาวคนนี้ก็คือสนิทสนิทกันอีหลีสนิทกันอีหลีค่ะลุงบ๊อบนี่มีหยังกับมีแต่พี่สาวพี่สาวเนาะเป็นหยังแน่ก็มีแต่พี่สาวสินะเพราะว่าก็อยู่บ่ไกลกันขับรถประมาณห้านาทีนี่แหละค่ะเพิ่นก็สนิทกันเพิ่นก็อยู่นำกันมากับพี่เขยกับพี่สาวนี่เพิ่นก็รู้พี่เขยพี่สาวนี่ก็คือรู้จักกันมาตลอดชีวิตละค่ะแต่ว่ากับพี่เขยนี่ก็เป็นสี่สิบปีจะห้าสิบปีแล้วเนาะที่เพิ่นอยู่นำกันมาเพิ่นสนิทกันมานั่นล่ะมื้อนี้ มี มีมื้อหนึ่งเนาะคือความสนิทของเฮาไปเที่ยวก็ไปนำกันไปกิน ไปกินไสไปเที่ยวก็ไปนำกันไปกินไปเที่ยวไปนำกันตลอดจังซี้นะคือความสนิทป้าปุ๋ยก็ฮักเขาเนาะฮักพี่เขยลุงบ๊อบฮักพี่สาวลุงบ๊อบคือพี่ชายพี่สาวคนหนึ่ง ป้าปุ๋ยไปเที่ยวอเมริกาป้าปุ๋ยก็ เพราะความฮักเขาเนาะฮักพี่สาวลุงบ๊อบ ป้าปุ๋ยก็ซื้อกระเป๋ามาฝากใบละเป็นหมื่นสองหมื่นป้าปุ๋ยก็ซื้อมาฝากเด้อค่ะเด้อ แต่ว่า มันก็บ่แม่นยี่ห้อดังๆดอกเนาะค่ะเนาะมันเป็นก็เป็นของยี่ห้อของอเมริกานี่แหละค่ะ นี่ล่ะป้าปุ๋ยก็เคยซื้อมาฝากเพิ่นเพราะความรักเพราะว่าคิดว่าเออกระเป๋าใบนี้มันเหมาะกับอายุของเพิ่นเด้อจังซี่นะป้าปุ๋ยก็เลยซื้อมาฝากเห็นแล้วมันงามป้าปุ๋ยก็เลยซื้อมาฝากสงสัยตอนนี้เพิ่นก็สิคือเอาถิ่มแล้วล่ะ มานี่ มีอยู่มื้อนึงเนาะเมื่อห้าปีที่แล้วเกือบห้าปีที่แล้วนั่นแหละ อ่า ลุงบ๊อบก็เสียพ่อไปเนาะ ช่วงเดือน อ่าประมาณจูนนี่แหละค่ะช่วงเดือนประมาณจูนนี่แหละลุงบ๊อบก็เสียพ่อไป กับผู้เฒ่าเนาะก็เป็นมะนี่แหละค่ะเป็น จากไปด้วยโรคมะนี่แหละมานี่ มานี่ก็เลยมีแต่ลุงบ๊อบกับพี่สาวลุงบ๊อบป้าปุ๋ยก็เลยว่าเจ้าต้องให้ความสำคัญกับพี่สาวเจ้าเด้อเพราะว่าตอนนี้เจ้าก็บ่มีไผแล้วมีพี่สาวคนเดียวป้าปุ๋ยว่าจั่งซี้เนาะ มีมื้อนึง ก่อนที่ลุงบ๊อบจะไปเฮ็ดงานเพราะว่าลุงบ๊อบเฮ็ดงานชิฟยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงเนาะค่ะ อ่า ก็เลยไป farm shop กันยามมื้อเช้าก็เลยไป farm shop กันเขาก็สิมีอาหารสดนี่แหละค่ะขายเนาะพวกผักมาจากฟาร์มจังซี่ล่ะ ก็เลยไปซื้อ farm shop กัน อ่า farm shop นั่นเขาก็มีเขาก็มีร้านร้านกาแฟให้ดื่มจากที่เฮาซื้อของเสร็จแล้วเขาก็มีร้านกาแฟมีร้านกินข้าวเที่ยงอิหยังจังซี่นะจัง ดื่มกาแฟก็ไป พอซื้อของเสร็จก็ไปดื่มกาแฟกันเข้าร้านดื่มกาแฟ อ่าพี่สาวลุงบ๊อบก็พาหลานสาวไปคนนึงเนาะคือมื้อนั้นได้เลี้ยงหลาน ก็เลยพาหลานไปคนนึง พอซื้อของเสร็จก็ไปนั่งกินกาแฟกันพอคุยกับพี่สาวลุงบ๊อบนี่ก็เลยเขาสิมีการ์เด้นให้เด็กน้อยเล่นเนาะสำหรับเด็กน้อยเล่นก็สิมีของเล่นให้เด็กน้อยเล่นก็เลยพากันออกไปพี่สาวกับป้าปุยพาหลานออกไปเล่นข้างนอก วันนี้พอสักพัก ลุงบ๊อบกับพี่คือลุงบ๊อบก็นั่งอยู่ข้างในพอสักพัก ลุงเอ่อลุงเอ่อป้าปุ๋ยก็เลยเข้ามา เข้ามานั่ง อ่าร่วมโต๊ะกับพี่เขยพี่อ่าอ่าลุงบ๊อบเนาะ วันนี้ลุงบ๊อบก็เลยว่าเออไปห้องน้ำก่อนเด้อว่าซั่นว่าลุงบ๊อบก็เลยไปห้องน้ำก็มีป้าปุ๋ยกับพี่สาวอ่าพี่เขยลุงบ๊อบนั่งอยู่สองคน อยู่ๆ พี่เขยลุงบ๊อบเอ่ยมาว่า ปุ๋ยว่าซั่นว่า อันหาผู้หญิงให้ฉันจักคนแน่อ่า ดีๆ คือเธอเนี่ยว่าซั่นว่าป้าปุ๋ยก็บ่รู้ว่าเขา ตอนนั้นป้าปุ๋ยยังบ่ทันได้รู้ว่าเขา เขามีนัยอีหยังกับป้าปุ๋ยป้าปุ๋ยก็ยังบ่ทันได้รู้เนาะป้าปุ๋ยก็บอกว่าเอ้าเธอเว้าเล่นเธอเว้าอีหลีป้าปุ๋ยว่าจั่งซี้เนาะฉันเว้าอีหลีว่าซั่นว่าหาผู้หญิงที่ดีๆคือเธอให้ฉันจักคนแน่ว่าซั่นว่าป้าปุ๋ยก็ว่าเอ้าเธอมีเมียอยู่แล้ว ไอรีนคือชื่อพี่สาวลุงบ๊อบเนาะไอรีนเนี่ยเธอสิไปหาผู้หญิงที่ perfect คือไอรีนบ่มีจากบ่มีดอกในโลกนี้ป้าปุ๋ยว่าพี่สาวลุงบ๊อบเนี่ยดีอีหลีค่ะ ดีดี take care ทุกคนบ่ว่าผู้ใดบ่ว่า ขนาดหมู่ป้าปุ๋ยก็ยังว่าป๊าดพี่สาวลุงบ๊อบมาดีแท้อ่าหมู่ป้าปุ๋ยที่คนที่เคยเห็นพี่สาวลุงบ๊อบป๊าดพี่สาวลุงบ๊อบมาดีแท้ซั่นว่า take care ทุกอย่างเว้ากะม่วนอ่ะเว้ากะม่วนบ่เคยเว้าอีหยังให้น้องชายเสียใจเลย เพราะเป็นคนดีอีหลีค่ะ พี่พี่สาวลุงบ๊อบนี่เป็นคนดีอีหลีวันนี้ป้าปุ๋ยก็เลยว่าเธอสิไปหาผู้หญิงที่ perfect เมียที่ perfect คือเมียเธอนี่บ่ได้ดอกป้าปุ๋ยว่าจั่งซี้เนาะอันบ่แม่นว่าจันว่า อันฉันจะเอาเพื่อ short time ว่าซั่นป้าปุ๋ยก็ฮะป้าปุ๋ยก็ฮะป้าปุ๋ยว่าจั่งซี้เนาะแต่บ่รู้ว่าเขาคิดอีหยังกับป้าปุ๋ยตอนนั้นป้าปุ๋ยบ่รู้คือกัน หาผู้หญิงที่ดีๆคือเธอนี่ว่าซั่นว่า คือครอบครัวพี่เขยลุงบ๊อบนี่จะเว้ากับป้าปุ๋ยแบบนี้หลายคนอยู่ค่ะ หาผู้หญิงที่ดีๆ คือเธอให้ฉันแน่จังซี้นะ โดยที่มีเมียอยู่ป้าปุ๋ยก็บ่เข้าใจว่าเขาเขาคิดอีหยังเนาะค่ะเนาะ พวกนี้เขาคิดอีหยังป้าปุ๋ยบ่รู้ว่าเขาคิดอีหยังกับป้าปุ๋ย คือป้าปุ๋ยบ่รู้เลยในตอนนั้นป้าปุ๋ยเพราะความซื่อเนาะเพราะความซื่อของตัวเองจังซี้นะ คิดว่าเขาอาจจะเอ็นดูเฮาจังซี้นะ อ่า เพราะว่าเฮามาอยู่นี่ก็เขาอาจจะเอ็นดูเฮาจังซี้นะ เพราะว่าก็เป็นเป็นอ่า เป็นภรรยาเป็นเมียของน้องน้องชายเมียจังซี้นะป้าปุ๋ยก็คิดว่าเขาจะเอ็นดูเจ้าของในในแบบนี้มานี่พอซื้อของเสร็จเออพอเว้าเรื่องนี้เสร็จ อ่าลุงบ๊อบก็เลยสักพักหนึ่งลุงลุงบ๊อบก็เลยย่างเข้ามาพอลุงบ๊อบย่างเข้ามา พี่เขยลุงบ๊อบนี่ก็ถามว่า อัน เธอไปเฮ็ดงานแม่นบ่คืนนี้ว่าซั่นว่า อ่าลุงบ๊อบก็เลยว่าแม่นว่าซั่นว่า ถามลุงบ๊อบอยู่ประมาณสามหรือสี่ครั้งนี่ล่ะค่ะ ถามเรื่องนี้ที่ลุงบ๊อบจะไปเฮ็ดงาน อ่าก็ถามอีกว่าเธอไปเฮ็ดงานจักโมงว่าซั่นว่าลุงบ๊อบก็บอกว่า ไปเวลานี้เวลานี้ว่าซั่นลุงบ๊อบบอกเนาะวันนี้พอกินอันนั้นเสร็จก็คือลุงบ๊อบก็ลืมไปละลุงบ๊อบก็บ่คิดว่าเขาเขาสิมีอีหยังจังซี่นะลุงบ๊อบก็เออเขาอาจจะถามซื่อๆจังซี่นะลุงลุงบ๊อบมาเว้าให้ฟังเนาะมานี่พอกลับมาบ้านก็ไปแวะอยู่บ้านเพิ่นก่อนไปไปแวะบ้าน เพราะว่าบ้านป้าปุ๋ยกับบ้านบ้านพี่สาวพี่เขยลุงบ๊อบนี่ก็บ่ไกลกัน ก็เลยไปแวะบ้านเพิ่นก่อนไปกินที่ประมาณอยู่ บ่ถึงประมาณชั่วโมงนึงนี่แหละค่ะไปนั่งอยู่หันเนาะนั่งคุยกันต่ออยู่หัน มันนี่ก็เลยกลับมาบ้านเพราะว่าลุงบ๊อบต้องไปเฮ็ดงาน ช่วงบ่ายลุงบ๊อบกับบ่ายสี่โมงลุงบ๊อบก็ออกจากบ้านเนาะเพราะว่าลุงบ๊อบเฮ็ดงานอยู่ในลอนดอน มานี่ ลุงบ๊อบก็ ออกจากบ้านสี่โมง กลับไปทำงาน พอห้าโมง ห้าโมงน้อยๆป้าปุ๋ยก็เริ่มจะไปเฮ็ดกับข้าว บ่ายห้าบ่ายบ่ายห้าโมงเนาะป้าปุ๋ยก็เริ่มไปเฮ็ดกับข้าวอยู่ในครัว มานี่ สักพักหนึ่งประมาณห้าโมงครึ่งนี่แหละป้าปุ๋ยก็ได้ยินเสียงเคาะประตูป๊อกๆเพราะว่าถ้ามีคนมาเคาะประตูช่วงที่ลุงบ๊อบบ่อยู่บ้านเนี่ยป้าปุ๋ยจะบ่เปิดประตูให้ไผเลย ถ้าบ่นัดก่อนป้าปุ๋ยจะบ่เปิดประตูให้ไผ ลุงบ๊อบเคยเว้าเคยว่าป้าปุ๋ยตลอดถ้ามีตำรวจมาเคาะประตู บางที อาจจะมาส่งข่าวอีหยังจังซี่นะเกี่ยวกับอีหยังจังซี่นะป้าปุ๋ยก็บอกว่าฉันบ่สนป้าปุ๋ยว่าจังซี่เนาะถ้าเจ้าบ่อยู่บ้านข่อยบ่เปิดป้าปุ๋ยว่าจังซี่เฮาบ่รู้ว่า จะมีคนแบบใดเข้ามาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเฮาเป็นคนต่างชาติเนาะ เขาอาจจะรู้ว่าเฮาเป็นคนต่างชาติแล้วเกิดเข้ามาแล้วเพราะว่าอาชญากรรมมันมีหลายประเภทซุมื้อนี้ เปิดประตูเข้ามาแล้วพอเขาเปิดประตูให้แล้ว แล่นเข้ามาในบ้านเฮาเฮาสิเฮ็ดจั่งใดนั่นแหละป้าปุ๋ยบ่เคยเปิดเนาะค่ะเนาะ มานี่เคาะครั้งที่สองป้าปุ๋ยก็ไขว่าแต่ว่าป้าปุ๋ยยังบ่ทันได้เปิดประตูป้าปุ๋ยก็เลยไปเบิ่งหน้าต่างป้าปุ๋ยก็เลยไปเห็นรถพี่สาวพี่เขยลุงบ๊อบ จอดอยู่ มานี่พี่ป้าปุ๋ยก็เลยว่าเอ๊ะ อ่ารถพี่สาวพี่เขยลุงบ๊อบนี่นะป้าปุ๋ยก็คิดว่าอาจจะของเอาของเพิ่นติดมือมานำ เพิ่นอาจจะมานำเอาของที่เฮาไปซื้อฟาร์มช็อปนำกันว่าซั่นว่า ป้าปุ๋ยก็เลยเปิดประตูออกไปแต่ว่าป้าปุ๋ย ชะโงกชะโงกแต่หน้าออกไปเนาะค่ะเนาะ ชะโงกแบบนี้แหละมองซ้ายมองขวา มานี่ เห็นพี่เขยลุงบ๊อบป้าปุ๋ยก็เลยถามว่าเอ้า อันเมียเธอเด้ไอรีนเด้ไอรีนบ่มาว่าซั่นว่าคือไปแอบไปแอบอยู่ข้างขวาค่ะคล้ายๆว่าอัน คล้ายๆว่าเด็กน้อยแอบพ่อแอบแม่จังซี่นะไปยืนแอบอยู่จังซี้แล้วก็ยิ้ม แล้วก็ย่างเข้าประตูมาโดยที่ป้าปุ๋ยบ่บ่ทันได้เชิญว่าเออเข้ามาเด้ออีหยังจังซี่นะเชิญเขาในบ้านโดยที่ป้าปุ๋ยยังบ่ทันได้เชิญ คำแรกที่ถามป้าปุ๋ย เฮามีอีหยังกันบ่ว่าซั่น ป้าปุ๋ยก็ ป้าปุ๋ยกับ ป้าปุ๋ยก็บ่ทันบ่แน่ใจว่าเขาถาม เขาถามเฮาว่าจังซี่ ป้าปุ๋ยว่าฮะ ป้าปุ๋ยว่าจังซี่เฮามีอีหยังกันบ่ว่าซั่น ป้าปุ๋ยก็เลย ย่างถอยหลังไปไปประตูหลังบ้านป้าปุ๋ยสั่น เป็นคนอื่นอาจจะตั้งสติได้ในตอนนั้นแล้วก็ทั้งด่าทั้งอีหยัง อีหยังสินะป้าปุ๋ยคือป้าปุ๋ยด่าบ่เป็นป้าปุ๋ยหาคำมาด่าบ่เป็น ขนาดภาษาไทยป้าปุ๋ยก็ยังด่าบ่ค่อยเป็นเนาะ อันนี้ ป้าปุ๋ยก็ตั้งสติป้าปุ๋ยก็ย่างย่างหา permit car park ให้เขาเนาะคือปกติถ้าเขามาบ้านป้าปุ๋ยก็เอา permit car park ลุงบ๊อบก็เอา permit car park มาให้เขาจังซี่นะเพื่อเขาจะบ่ได้ในเอ่อเพราะว่าจอดรถหน้าบ้านที่บ่แม่นบ้านเจ้าของอยู่นี่มันต้องมี permit อ่า car park เนาะค่ะเนาะให้เขามันก็จะมีระบุจากชั่วโมงอ่าอ่าในใบนั่นมันสิมีจากชั่วโมงหรือสมมติว่าหนึ่งชั่วโมงจังซี่พอผ่านหนึ่งชั่วโมงไปแล้วก็เอาแผ่นใหม่ให้เขาให้เขาไปติดไว้อยู่รถเนาะค่ะเนาะบ่ซั้นเขาสิได้ใบปรับมาจอดในพื้นที่บ่แม่นพื้นที่ให้ที่เขาให้จอดรถเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะบัดนี้ป้าปุ๋ยก็เลยป้าปุ๋ยก็เลยหา permit car park ให้เขาเขาป้าปุ๋ยก็ย่างเนาะคือย่างสงบสติอารมณ์เขาบอกว่าเขาถามว่าเธอหาหยังหา permit car park ให้เธอพอป้าปุ๋ยวางสิอันพอป้าปุ๋ยหาหาได้แล้วเขาก็เลยเอาไปติดเพื่อความซื่อของเจ้าของเนาะย่านเขาได้ใบใบปรับจังซี่นะมานี่ป้าปุ๋ยก็เลยว่านั่งป้าปุ๋ยวางสินั่งก่อนป้าปุ๋ยวางสิเนาะนั่งก่อนเธอสิกิน tea บ่เขาก็บอกว่ากินว่าซั่นว่าก็เลยส่ง tea มาให้เขากินป้าปุ๋ยก็เลยถามว่าเธอคิดจังใดกับฉันเธอเห็นฉันเป็นจังใดเธอบ่เคารพฉันบ่เคารพสามีฉันบ่เคารพเมียเธอติป้าปุ๋ยวางสิเนาะบ่เคารพบ่อันบ่เคารพฉันบ่เคารพบ่บ่เคารพไอรินเธอบ่เคารพติเพิ่นบอกว่าฉันเคารพทุกคนถ้าเธอเคารพพวกฉันเธอบ่มาถามฉันแบบนี้ป้าปุ๋ยวางสิเนาะเธอฉันเฮ็ดฉันบ่รู้คือกันว่าอ่าในสมองเธอน่ะในความคิดของเธอน่ะเธอคิดว่าผู้หญิงไทยเป็นจังใดฉันบ่รู้แต่ว่าบ่แม่นฉันอย่าเอาฉันไปรวมผู้หญิงไทยมันก็บ่แม่นคือกันหมดทุกคนป้าปุ๋ยวางสิเนาะคล้ายๆเขาคิดว่ามันมีหยังกับเฮาแล้วแล้วก็ให้เงินเฮาอีหยังจังซี่นะป้าปุ๋ยบอกว่าอันนั้นมันบ่แม่นฉันมันบ่แม่นฉันป้าปุ๋ยวางสิเนาะมันบ่แม่นฉันฉันบ่รู้ว่าเธอคิดแบบใดกับผู้หญิงไทยอันนั้นบ่แม่นฉันมันก็สิมีอยู่เป็นบางคนแต่ว่ามันบ่แม่นฉันป้าปุ๋ยวางสิเนาะเพิ่นก็บอกว่าอันอะที่เพิ่นมาถามกับป้าปุ๋ยแบบเนี้ยเพราะว่าป้าปุ๋ยเป็นคนดีว่าซั่นที่มันเว้าเนาะมันบอกว่าป้าปุ๋ยเป็นคนดีถ้าไปนอนกับผู้หญิงคนอื่นน่ะมันย่านเอาโรคมาติดเมียมันว่าซั่นเบิ่งความคิดของมันเพื่อนๆเบิ่งความคิดของมันป้าปุ๋ยก็เลยว่าเอ้าเธอเห็นฉันเป็นหยังเธอเห็นฉันเป็นอยู่ใต้ตีนเธอติป้าปุ๋ยวางสิเนาะเธอสิไม่เฮ็ดอิหยังกับฉันก็ได้ติป้าปุ๋ยวางสิป้าปุ๋ยก็เลยอ่า ป้าปุ๋ยก็เลยบอกว่า เธออย่ามาคิดแบบนี้กับฉันป้าปุ๋ยว่าจั่งซี้เนาะอย่ามาคิดแบบนี้กับฉัน เพราะว่าเอ่อมันก็มีหลายๆอย่างเนาะป้าปุ๋ยก็เคยสงสัยอยู่ เวลามาหาป้าปุ๋ยจั่งซี้แบบแบบจั่งหมู่มาหาป้าปุ๋ยจั่งซี้หมู่หมู่ป้าปุ๋ยเคยมาหาป้าปุ๋ยแล้วก็จั่งวันเกิดป้าปุ๋ยหมู่ป้าปุ๋ยก็มาแล้วก็มาแล้วก็แบบแบบมันมันมันบ่แม่นปกติป้าปุ๋ยก็ป้าปุ๋ยก็สังเกตอยู่แต่ว่าป้าปุ๋ยก็บ่ได้คิดเนาะว่าเขาสิมาคิดอิหยังกับเราเวลามาหามามาบ้านป้าปุ๋ยจั่งซี้ก็คือเราก็เฮ็ดตัวปกติเนาะแต่บ่รู้ว่าเขาคล้ายๆว่าเขามีมีอิหยังอยู่ข้างในน่ะขนาดลูกสะใภ้ป้าปุ๋ยก็ยังบอกว่าฉันเบิ่งเขาแล้วเขาคือมีอิหยังอยู่ข้างในในจิตใจเขาตลอดเวลาว่าซั่นว่าป้าปุ๋ยก็ป้าปุ๋ยก็ป้าปุ๋ยก็บ่บ่มั่นใจกับเขาคือกันเพราะว่าเขาเคยเคยว่าป้าปุ๋ยอยู่ครั้งหนึ่งสมัยป้าปุ๋ยมาซื้อบ้านหลังนี้ใหม่ๆที่ป้าปุ๋ยเฮ็ดงานหลายๆแล้วมีมีเรื่องทะเลาะกับลุงบ๊อบที่ป้าปุ๋ยเคยโทรไปหาเขาป้าปุ๋ยบอกว่าเพราะว่าเราก็บ่รู้เนาะว่าว่าเราสิโทรไปหาไผจั่งซี้นะเราก็เลยโทรไปถามเขาว่าอันแฟนป้าปุ๋ยนี่เป็นอิหยังเขาคือฉันไปเฮ็ดงานเขาคือเขาคือบ่พอใจจั่งซี้นะคำแรกที่เขาบอกป้าปุ๋ยเขาว่าแม่นแล้วเธอเฮ็ดงานหลายว่าซั่นว่าอันคนไทยเป็นจั่งซี้ติว่าซั่นว่าเฮ็ดงานเพื่อเงินว่าซั่นตั้งแต่นั้นมาป้าปุ๋ยก็เลยก็เลยบ่คุยกับเขาเรื่องพวกนี้จักเทื่อป้าปุ๋ยก็พยายามคุยกับลุงบ๊อบอยู่เดะป้าปุ๋ยก็พยายามจะ get on กับเขาป้าปุ๋ยว่าจั่งซี้เนาะพยายามจะ get on กับเขาคือป้าปุ๋ยพยายามจะ get on กับเขาคือบ่ฮักบ่ให้เฮ็ดให้เราเครียดจั่งซี้นะเวลาเขามาหาบ่เฮ็ดให้ลุงบ๊อบเครียดจั่งซี้นะพยายามเฮ็ดดีกับเขาพยายามจะเฮ็ดดีกับเขา get on กับเขาแต่ว่าก็มีอีหยังอยู่ก็มีอีหยังอยู่ค่ะที่เฮ็ดให้ป้าปุ๋ยบ่มั่นใจกับผู้ชายคนนี้เนาะแต่ว่ามันก็ยังมีมีมื้อที่เขามาเฮ็ดกับเราได้นั่นล่ะบัดนี้ป้าปุ๋ยก็เลยบอกว่าเธออย่ามาเว้าจั่งซี้กับฉันอีกเธออย่ามาถามแบบนี้กับฉันอีกป้าปุ๋ยว่าจั่งซี้เนาะฉันบ่รู้ว่าเธอคิดจั่งใดกับผู้หญิงไทยแต่ว่าบ่แม่นฉันอย่าเอาฉันไปรวมอยู่กับกลุ่มที่เธอคิดป้าปุ๋ยว่าจั่งซี้เนาะแม่นอยู่ฉันก็มีอยู่เพื่อนเป็นป้าปุ๋ยก็มีหมู่บางคนที่เป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะฉันก็มีอยู่มีเพื่อนบางคนที่เป็นแบบที่เธอคิดแต่ว่าบ่แม่นฉันป้าปุ๋ยว่าจั่งซี้มานี่ห้ามมาคุยกับฉันเรื่องนี้อีกเพราะว่า มันมันมีหลายๆอย่างเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอาทิตย์ต่อไปก็สิไปกินข้าวกับเขาไปกิไปกินข้าวกับเขา เพราะว่าเขามาหาป้าปุ๋ยวันพฤหัสอ่ามาหาป้าปุ๋ยวันพฤหัสอ่ะมาหาป้าปุ๋ยวันพฤหัสเนาะวันนี้อาทิตย์ต่อไปวันพุธก็ไปกินข้าวกับเขาครบรอบแต่งงานเขาสี่สิบสองปีครบรอบวันแต่งงานเขานั่นแหละแล้วนี้ป้าปุ๋ยเขาอ่ะมันป้าปุ๋ยลุงรอบแล้วก็เขาแล้วก็เมียเขาไปไปกินข้าวนำกันพอไปกินข้าวเสร็จวันศุกร์ของอาทิตย์นั้นก็สิไปเซ็นเตอร์พาร์คนำกันนั่นล่ะค่ะมันก็เลยเฮ็ดให้ป้าปุ๋ยเครียดเลยเครียดมานี่พอคุยกันจบประมาณสิบนาทีนี่แหละเขาก็เลยบอกว่าฉันขอโทษเด้ออ่ะอ่ะฉันขอโทษว่าซั่นว่าคือขอโทษมันจะมีมีคำว่า I'm apologize อีหยังสินะฉันขอโทษเธอเด้ออ่าเธออย่าไปเว้าเรื่องนี้ให้ให้บ๊อบฟังให้เมียฉันฟังว่าซั่นว่าก่อนที่มันจะย่างออกจากประตูบ้านป้าปุ๋ยเนาะคุยกันประมาณสิบนาทีนี่แหละที่มันมาเข้ามาหาป้าปุ๋ยน่ะคือจังมันกินยามานี่แหละค่ะเพื่อนๆคือจังมันมากินยามาแล้วก็คือมันมันอยากนะคล้ายๆว่าคือมันอยากนะอยากสุดๆนะนั่นแหละคือคนจะลงแดงแบบนั้นล่ะนั่นแหละค่ะคือคนอยากกินเหล้าอยากกินนี่ยังยังเสียแบบนั้นเลยมานี่มันก็เลยก่อนมันสิออกจากบ้านมันก็เลยว่าเออฉันขอโทษจังสินะออกจากประตูป้าปุ๋ยไปเนาะมันก็บอกว่าฉันขอโทษว่าซั่นว่า I'm apologize ว่าซั่นว่าวันนี้ป้าปุ๋ยว่าเออฉันยกโทษให้ป้าปุ๋ยว่าจังซี่เนาะฉันยกโทษให้ป้าปุ๋ยแต่ว่าเธออย่ามาถามมาเว้าเรื่องนี้กับฉันแล้วฉันก็สิบ่บอกผู้ใดป้าปุ๋ยฉันสัญญาป้าปุ๋ยว่าจังซี่เนาะฉันสัญญาฉันสิบ่บอกผู้ใดป้าปุ๋ยว่าจังซี่เออว่าซั่นว่าเธออย่าบอกไผเด้อว่าซั่นว่าวันนี้ป้าปุ๋ยก็เลยมันก็ย่างออกประตูไปป้าปุ๋ยก็ลืมถ่ายรูปไว้ค่ะคือแบบลืมอัดวิดีโอไว้เนาะลืมอัดวิดีโอไว้คือเฮาบ่คิดเนาะเฮาเฮาเฮายังบ่ทันได้คิดเนาะลืมลืมอัดวิดีโอลืมถ่ายรูปเพื่อเป็นหลักฐานไว้ในมือต่อไปมันก็มันก็มีเรื่องราวหลายกว่านี้ค่ะเพราะว่าคลิปนี้มันก็ยาวแล้วเนาะยี่สิบนาทีแล้วเดี๋ยวป้าปุ๋ยสิมาเว้าต่ออีกคลิปต่อไปเด้อค่ะเด้อว่าเรื่องราวมันเป็นจังใดอีกเนาะค่ะเนาะนั่นแหละค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะเพื่อนๆก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกกำลังใจค่ะเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปเด้อค่ะเด้อเรื่องเรื่องนี้ยังไม่ทันได้จบค่ะยังมีอีกต่อไปอยู่เนาะยังมี จนว่าเท่าทุกมื้อนี้เพิ่นก็บ่เว้ากันเนาะค่ะเนาะมันก็มีเรื่องราวอีกต่อไป ที่ป้าปุ๋ยบอกว่าป้าปุ๋ยจะบ่บอกสามีป้าปุ๋ย แต่ว่าป้าปุ๋ยบอกเนาะค่ะเนาะเฮาเป็นสามีภรรยากันเฮาต้องบอกกัน บอกแล้วมันจะเป็นแบบใด กลับมาฟังต่อในคลิปต่อไปด้วยค่ะเด้อก็ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ บ๊ายบาย